ราศีนะครับที่มีเกณฑ์เรื่องของโชคลาภนะครับในจังหวะรอบของวันที่ 6 นี้นะครับทุกคนนะ จะมีราศีของทุกคนหรือเปล่านะครับอย่างที่อาจารย์บอกตลอดเลยใช่ไหมคะว่าทำไมดูดวงกับอาจารย์ไม่มีพิธีกรรมไม่ขายของนะครับทุกคน ที่สำคัญนะครับบอกรายละเอียดดวงนะครับแบบล่วงหน้าไปอีก3เดือน6 12 เดือนเพื่อทุกคนนะครับที่เอาไปวางแผนก่อนได้อย่างจริงๆชัดๆนะครับลูกค้าอาจารย์นะครับเยอะแยะเลยที่มาหาอาจารย์ตอนนี้นะดูดวงมาครั้งละ 4-5 พันนะครับทุกคนแต่ไม่มีใครนะครับบอกรายละเอียดแต่ละเดือนล่วงหน้าแบบอาจารย์เลยถ้าเกิดว่าใครที่อยากรู้แบบลึกๆชัดๆนะครับให้มาคุยกันราศีแรกนะทุกคนนะนั่นก็คือชาวราศีเมษนะคะทุกคน ต้องบอกเลยนะว่าตอนนี้พฤหัสขยับปั๊บเมษเนี่ยฟ้าเปิดมากเหลืออีกแค่จังหวะแค่ดวงเดียวเท่านั้นคือถ้าราหูขยับออกจากลัคนานะ ทุกอย่างจะโล่งขึ้นมากกว่านี้เลยนะครับอย่างที่อาจารย์บอกว่าทำไมเหมือนเวลาที่อาจารย์ทายไปดีทำไมดวงเราก็อยู่ราศีนั้นไม่ดีเพราะว่าอะไรครับมันไม่ใช่ดวงคุณคนเดียวอันนี้มันเป็นภาพรวมมากๆนะครับอยากรู้ดวงเต็มแบบลึกๆชัดๆก็ต้องมาคุยกันแบบส่วนตัวนะจ๊ะจองคิวทาง inbox นะครับทุกคนตอนนี้นะต้องบอกว่าเมษนะครับมุ่งสู้ลุยมีโอกาสดีๆต้องวางแผนอะไรต่างๆเนี่ยเช็คสักนิดนึงนะครับว่าเอ้ยมันยังไงมั่งนะครับแล้วก็เช็คดวงตัวสักนิดนึงจะดีที่สุดเลยนะครับ